จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อธิบดีกรมศิลป์มอบเงินชดเชยการโยกย้ายชุมชน รอบโบราณสถานวัดช้าง อธิบดีกรมศิลปากรเป็นประธานมอบเงินชดเชยค่ารื้อถอนกับผู้โยกย้ายจำนวน 12 ราย ตามโครงการโยกย้ายชุมชนบริเวณโดยรอบโบราณสถานวัดช้าง ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา นายพนมบุตร จันทรโชติ อธิบดีกรมศิลปากรเป็นประธานมอบเงินชดเชยค่ารื้อถอนกับผู้โยกย้ายจำนวน 12 ราย ตามโครงการโยกย้ายชุมชนบริเวณโดยรอบโบราณสถานวัดช้าง ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาร่วมในงานมอบเงินชดเชยค่ารื้อถอนในครั้งนี้ด้วย นายพนมบุตร จันทรโชติ อธิบดีกรมศิลปากรได้กล่าวว่า ตามแผนปฏิบัติการอนุรักษ์และพัฒนานครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา พ.ศ. 2566 ถึง 2575 ในแผนงานที่ 4 แผนงานควบคุมการใช้ที่ดิน โยกย้ายทัณฑสถานบำบัดพิเศษ และปรับปรุงชุมชนกำหนดให้มีการปรับปรุงโยกย้ายชุมชนบ้านเรือนที่ทับซ้อนเบียดบังโบราณสถานให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่รองรับการโยกย้ายที่จัดเตรียมไว้จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมอีกด้วย และในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 นี้ กรมศิลปากรจึงดำเนินการโครงการโยกย้ายบ้านเรือนประชาชนที่ทับซ้อนกับโบราณสถานวัดช้างให้อยู่ในพื้นที่รองรับที่จัดเตรียมไว้จำนวน 12 หลัง ใช้งบประมาณโครงการ 12 ล้านบาท ในอดีตที่ผ่านมาประชาชนได้ปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่ในเขตพื้นที่โบราณสถาน โดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ได้มีการอยู่กันมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นอุปสรรคในการพัฒนาบูรณะและปรับปรุงโบราณสถานให้มีสภาพที่เหมาะสม โดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เป็นมรดกโลก กรมศิลปากรจึงขอความร่วมมือให้ประชาชนย้ายออกจากพื้นที่ เนื่องจากเป็นโบราณสถานที่เรียกว่าวัดช้างจำนวน 11 หลัง และยังมีบริเวณตำหนักสิริกัญญาลัยอีกจำนวน 1 หลัง รวมทั้งสิ้น 12 หลัง เนื่องจากทางกรมศิลปากรได้มีข้อตกลงกับทางศูนย์มรดกโลกยูเนสโก จะต้องมีการพัฒนาพื้นที่โบราณสถาน รวมทั้งในอนาคตจะต้องมีการกันพื้นที่อยู่อาศัยของประชาชน ให้ออกนอกเขตของโบราณสถาน เพื่อที่ทำการขุดแต่งและบูรณะต่อไป วันนี้ความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี ทางกรมศิลปากรได้ชดเชยค่ารื้อถอนและหาที่อยู่ใหม่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เดิม เป็นพื้นที่ของธนารักษ์ หวังจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีจะคืนพื้นที่โบราณสถาน เพราะหลักการของกรมศิลปากรต้องให้ประชาชนและโบราณสถานอยู่ร่วมกันได้อย่างดี
เพราะที่อยุธยาก็มีการอยู่กันมาอย่างต่อเนื่อง คราวนี้ การปลูกสร้างบ้านเรือนในเขตโบราณสถานเนี่ย มันอยู่ข้างจะเป็นอุปสรรค สำหรับการพัฒนา โบราณสถานสำหรับการจะบูรณะ หรือทำการปรับปรุงโบราณสถานนั้น ให้มีสภาพที่เหมาะสม เนื่องจากที่เดิมเป็นโบราณสถานที่เราเรียกกันว่าวัดช้าง จำนวนผู้อยู่อาศัยบริเวณเนี้ยประมาณ 11 หลัง แล้วก็ยังมี หน้าพระตำหนักสุริยาลัยอีก 1 หลังรวมเป็น 12 เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตาม สัญญาหรือว่าตามสิ่งที่เราได้ตกลงกับทาง ยูเนสโก หรือว่าศูนย์มรดกโลกเนี่ย เราจะต้องมีการพัฒนา พื้นที่ที่เป็นโบราณสถาน รวมทั้งในอนาคตก็จะต้อง พยายามกัน ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านให้ออกไปนอกเขตโบราณสถาน วันนี้เมื่อเราได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านทั้ง 12 ครัวเรือนเนี่ย สิ่งที่กรมทำให้ก็คือกรมชดเชยค่ารื้อถอน ก็คือการย้ายก็จะขยับไปจากที่เดิมไม่ไกล แต่มันได้พ้นเขตโบราณสถานออกมา อันนี้เท่ากับว่าโบราณสถานจะกลับคืนไปเป็นโบราณสถานนี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองแผนปฏิบัติการอยุธยาที่เป็นแหล่งมรดกโลก ก็จะได้ดำเนินต่อไปตามหลักเกณฑ์ที่ควรจะเป็นตามที่เราได้มีพันธสัญญาหรือมีความตกลงกับศูนย์มรดกโลก ยูเนสโกเอาไว้ แล้วก็ในการชดเชยในครั้งนี้ เราแบ่งการจ่ายเงินออกเป็น2งวด วันนี้จ่ายให้ 40% หลังจากนั้นภายใน 60 วันชาวบ้านก็จะรื้อถอนบ้านเรือนเดิมขยับออกมาบริเวณที่เรายืนกันอยู่ท่านจะเห็นว่ามันไกลจากกันไม่กี่ร้อยเมตรเลย เมื่อ 60 วันเขาได้ย้ายหรือได้รื้อถอนหมดแล้วเนี่ยเราก็จะจ่าย 60% ที่เหลือ ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทางชาวบ้านที่ให้ความร่วมมือ เป็นการ ย้ายเป็นการรื้อถอนที่เป็นไปด้วยไมตรีจิต ด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาเลย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องขอบคุณทางธนารักษ์จังหวัด เพราะว่าเมื่อชาวบ้านย้ายมาอยู่ในที่ใหม่แล้วเนี่ยที่นี้เป็นพื้นที่ของธนารักษ์ ก็จะมีสัญญาเช่า แล้วก็เมื่อครบ3 ปีเข้าใจว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผู้เช่า ได้เปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้เช่าได้ มันก็จะสมประโยชน์ด้วยกัน แล้วบ้านเก่าที่จะถูกรื้อถอนกับบ้านใหม่ก็ห่างกันไม่กี่ก้าว ก็หวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มหรือเป็นตัวอย่างที่ดีของการคืนพื้นที่โบราณสถาน เพราะฉะนั้นหลักการของกรมก็คือต้องการให้โบราณสถานกับคนอยู่ร่วมกันได้
พื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยในพื้นที่โบราณสถานยังมีคนที่บุกรุกอยู่ยังมีเพิ่มอีกไหมที่แต่จะต้องย้ายเขา
ก็ยังมีครับ แต่ว่าตอนนี้ เราก็ทำไปตามลำดับเนาะ
ครับ
คือหนึ่งในการทำเนี่ย ทั้งหมดพร้อมกันคงไม่ได้ ทั้งเรื่องการ ใช้งบประมาณจำนวนมาก ทั้งเรื่องอย่างที่ผมบอกว่าคนเรามีความคุ้นชินกับสิ่งเดิมที่เคยอยู่มา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตั้งงบประมาณก่อนที่จะรื้อถอนเนี่ยต้องมีการเจรจาก่อน แต่กรมก็จะไม่หยุด แล้วเดี๋ยวท่านดูพอชุมชนวัดช้างเนี่ยได้รับการบูรณะได้รับการปรับปรุงแล้ว ชาวชุมชนอื่นที่อยู่มาโดยอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายเห็น ก็น่าที่จะเป็นตัวอย่างให้เขาอยากจะทำตามแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นงานของกรมศิลปากรเนี่ยเดินไปเรื่อยๆ ไม่กำหนดกรอบเวลา แต่ว่ากำหนดเป้าหมาย เป้าหมายที่ผมบอกก็คือประกาศแนวเขตทะเบียนโบราณสถานของอยุธยาให้มันมากขึ้น รักษาความเป็นโบราณสถาน รักษาคุณค่าของความเป็นมรดกโลก แต่ต้องไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนจนอยู่ไม่ได้
นะครับแต่ละพื้นที่เนี่ยที่เราเยียวยาเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เหมือนกันไหม
ก็ ไม่เหมือนเนื่องจาก สภาพของที่อยู่อาศัยเดิม มันก็แตกต่างกัน ก็เยียวยาตามสภาพความเป็นจริงเลยครับ ครับ
พื้นที่ที่จัดไว้ให้ตรงนี้เรามีเช่าหรือฟรี
เป็นสัญญาเช่ากับธนารักษ์ครับผมครับ
ปีนึงแพง
ไม่แพงประมาณ 9,000
ได้เช่าประมาณ 9,000
9,000
ปีต่อไปก็
ครับ
1,000 ถึง 2,000 บาท
ครับ
ต่อปีนะ 1,000 กว่าบาทต่อปี
ใช่ใช่ใช่ ก็คือ พูดตรงๆอ่ะ อย่าเรียกว่าค่าเช่าเลยเหมือนค่าธรรมเนียมซะมากกว่า
ครับ
ครับให้มันเป็นไปตามระเบียบและกฎเกณฑ์
ทางด้านนางแก้วตาจันสุกรีอายุ 66 ปีที่เป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ที่ถูกเวนคืนพื้นที่โบราณสถานได้บอกกับตนเองนั้น ได้มาอยู่ตั้งแต่พ่อแม่ประมาณกว่า 100 ปีตั้งแต่ตนเองยังไม่เกิดตอนเด็กๆตนเองก็ยังวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นจนกระทั่งพ่อแม่เสียได้อยู่มาตลอดจนทุกวันนี้ ก็กว่า100 ปีแล้วแต่การขอเวนคืนครั้งนี้เต็มใจเนื่องจากเป็นพื้นที่โบราณสถานและที่โชคดีทางกรมศิลปากรได้มีการทำพื้นที่ไว้ให้แล้วเป็นพื้นที่ใหม่เพื่อไปอยู่และสร้างบ้านใหม่ขึ้นโดยเช่าเป็นรายปีปีละ 1,000 บาท แล้วแต่พื้นที่ที่อยู่ของแต่ละคนก็ขอบคุณทางหน่วยงานที่หาพื้นที่ไว้ให้ซึ่งห่าง จากที่เก่าประมาณ 400 เมตร ได้มอบเงินชดเชยทั้งหมดประมาณ 190,000 บาท รวมทั้งเสียดายพื้นที่ที่ปลูกทำสวนไว้ที่ผลไม้พืชกำลังเติบโต แต่ก็อยากจะขอดูแลพืชผลไม้นี้ได้ไหม แต่ก็เสียดายอยู่นะ
หายเสียดายมากเลยแหละ
อืม
เราเกิดที่นี่อะเนาะ
ครับ ป้าอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
ป้าก็66กว่าแล้วเนี่ย
อืมตั้งรุ่นไหน
100 กว่าปีเนี่ย
อืม แล้วป้าทำอะไรกับตรงที่บ้านตอนนั้นอยู่ไม่มี
เนี่ยเป็นสวนอย่างเงี้ยแหละ
แล้วก่อนป้ารกไหม
ไม่รู้เกิดมาแม่กับพ่อเขาทำไว้
อืม
มันก็คงเป็นป่าดงดิบอะนะ
อืม
กว่าจะมาโอ้โห
100 กว่าปีเลยเหรอ
ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้มองบ้านแล้ว รู้สึกไง
ไม่อยากจะพูด
ป้าจะร้องไห้นะ
จริงๆมัน เขาถามความรู้สึกอย่างเงี้ยหลายคนเราก็แบบเนาะ เราเกิดที่นี่อ่ะ
อืม
แล้วค่าทดแทนก็ไม่ให้เลยต้นไม้อย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
อืม
เขาบอกเมื่อก่อนเขาให้แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ อ่ะไม่ให้ก็ไม่ให้แล้วก็ คิดไปคิดมาเราจะอยู่สักกี่ปีช่างมัน
อืมเมื่
อะไรจะเกิดก็เนาะก็
อก่อนป้าก็วิ่งเล่นอยู่ตรงนี้
อ้าว <laughs> ก็เกิดที่นี่อะค่ะ
อืม
เกิดที่นี่ เกิด
แล้วป้าไปอยู่ไหนตอนนี้ป้าจะอยู่ตรงไหน
ก็ตรงที่บอกกันเนี่ย
ข้างๆตรงนู้นเลย
ตรงที่หนูถ่ายเมื่อกี้เวิร์กตรงนั้นน่ะ
เขาให้ไปอยู่นู่น
จ้ะ นั่นเวิร์กตรง
เงินพอไหม
ก็ไม่เอาก็ไม่เอาเงินให้เขารื้อเขาบอกรื้อให้ขนให้ปลูกให้
อืม
แต่นี่เรื่องอุปกรณ์เนี่ยจะมาเกี่ยงให้เราออกหรือเปล่า
ครับ
คือน็อตตะปูอ่ะรื้อเขาใช่ไหมล่ะมันก็ต้องทิ้งหมดสายไฟ อะไรเงี้ยต้องทิ้งหมดแล้วว่าเถอะเนาะเอาแต่ เสากับ อะไร หลังคาพื้น
อืม
ใช่ไหม <coughs> เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยป้าอยู่ได้หมดแต่ถ้าลองรื้อสิ
อ๋อ อืม
ถูกไหม
ครับ
รื้อพังหมดอ่ะเนี่ย
ตรงนี้มันเป็นไม้เก่าใช่ไหมฮะ
รื้อพระ ใช่ค่ะ โอ้โหก็พูดทำไมไม่รู้เกิดมาก็เห็นอยู่อย่างเงี้ย เกิดมาเนี่ยก็คืออยู่อย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ
ครับ
มันก็100 กว่าปีครับ แม่93แล้วเราก็60กว่าแล้วอยู่แม่ของแม่อีกอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่จริงๆถ้ารื้อไปถ้าเขาเยียวยาเงินมันเพียงพอกับเราไหม
ไม่พอแล้วค่ะ
ไม่พอนะป้านะ
โอ้โห
กี่หลังครับแถวนี้
ก็มีป้าหลังเดียวนี่แหละ
แล้วตรงอื่นล่ะครับ
ก็กลุ่มนั้นแหละที่บอก
กี่หลังนะตรงนั้นนะประมาณ
11ของป้าทั้งหมด12แต่ป้าเป็นหลังที่11
11 ครับ
ทั้งหมด
อืม
12หลัง
วันนี้ก็รอตัดสินเขาว่าจะยังไง
จาก นี่แหละวันนี้ก็คือจะให้ย้ายเมื่อไหร่จะมาขนหรืออะไรเมื่อไหร่
ก็ต้องรอดู
ก็ทำใจไว้แล้ว <laughs>
ส่วนนายทองคำมีสินกิจ อายุ 72 ปีอยู่พื้นที่กรมศิลป์บ้านนานกว่า 30 ปี เรียกเวนคืนซึ่งบ้านชั้นเดียวและไม่ใหญ่มากใช้เงินชดเชย 29,000 บาท เพราะบ้านหลังเล็กแต่ก็ดีที่มีให้รองรับกับพวกตนเองที่มีอยู่ใหม่เป็นของกรมศิลปากรซึ่งเป็นค่าเช่ารายปี ปีละ 1,000 กว่าบาท และทุกหลังที่อยู่ตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณที่กรมศิลป์จัดให้ทั้งหมด
อยู่ตรงข้างๆที่โถมเนี่ยครับอยู่วัดช้าง
อ๋อ อ๋อตรงนี้
ของวัดช้าง
ตรงนี้เขามาเตือนเรานานยัง
ก็เตือนนานแล้วครับ
เราก็พร้อมที่จะออก
พร้อมที่จะออก
อยู่มากี่ปี
ประมาณ30 กว่าปีแล้วครับ
30 กว่าปี อ๋อเป็นบ้าน ยังไงฮะ
ก็เป็นผมบ้านไม้ ยกพื้นนะครับ
ครับอืมชั้นเดียวเหรอ
ชั้นเดียวครับ
ได้เยียวยาเท่าไหร่ อืม
29,960 บาทมั้งครับ
คุ้มไหม
โอ้โหก็มันไม่คุ้มอยู่แล้วครับ
มันมีค่ารื้อค่าอะไรไหมเขารื้อให้ไหม
อันนี้ผมขอเขารื้อให้ครับ
แล้วไปปลูกอะ
มาปลูกเองครับ
แล้วค่าช่างพอไหม
ผมก็ปลูกผมเองครับผมไม่มีตังค์ผมอยู่สองคนตายาย
แล้วลูกหลานนะ
ลูกหลานอยู่ระยองครับ
แล้วไปอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
อ๋อให้อยู่ตรงนี้
ครับเขาวัดไว้แล้วครับ
อ๋อคือให้ที่ใหม่
ที่ใหม่
อ๋อ ก็ยังดีไหมที่มีที่ใหม่ให้
ก็ยังดีครับดี
ครับแต่ว่าค่าปลูกสร้าง
ค่าปลูกสร้าง <laughs> แล้วจะเสียค่าหลายปี
อะไรปีเท่าไหร่
1,800ครับ
ครับก่อน
ตามเนื้อที่
อืมอันนี้เขาค่ารายปี1,800
ครับ
ถ้าอยู่ที่ใหม่
ครับ
แต่ที่เก่าแล้วเสีย
ไม่ได้เสียแล้วครับตอนนี้
อ๋อ
เพราะตอนนั้นทีแรกเสียครับทีแรกเป็นของราชพัสดุ แล้วมาตอนหลังเขา ยึด กรมศิลป์
แต่ตอนนี้เราพร้อมที่จะไป
พร้อมที่จะไปครับ
เต็มใจร้อย
เต็มใจเลยเรามารอมานานแล้วครับอยากจะให้ไปยังนาไวๆด้วย
แต่โชคดีไหมที่เขาหาที่ให้เราไว้
<laughs> ดีครับ
แล้วฝากบอกเขายังไงบ้างที่หาไว้ให้เรา
บอกกันแล้วครับอะไรครับ
ฝากบอกเขายังไงเพราะว่าเขาหาที่ไว้ให้เรา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากของกรมศิลป์อันนี้
อืม ครับ
เขาดีมากครับ
กรมศิลป์หาไว้ให้
ครับ แล้วโถมที่ไว้ให้ทำที่ไว้อยู่
ถ้าไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ชาเอี่ยมมีชัย ภาพข่าวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด็ด วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม